สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tanture นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเหมือนเดิมกับเกม Minecraft นะครับ โดย Minecraft ในวันนี้ถ้าคุณดูใน Inventory ผมจะเห็นเลยว่ามี TNT อยู่เยอะมากๆนะครับ วันนี้เราอยู่กับ mod ที่มีชื่อว่า TNT นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ชื่อว่า Lucky TNT นะครับ อ่าก็เป็น mod ที่เพิ่ม TNT ขึ้นมาแบบมากมายเลย แถวหนึ่งนี่เท่าไหร่เอ่ยเก้าอันใช่ไหมแล้วดูครับ เพิ่มมาเป็นร้อย แล้วนอกจาก TNT เนี่ยยังมีตัวของ Dynamite ด้วย แล้วก็มีตัวของรถรางที่เป็นติดกับ TNT ด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรเดทเรเรอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังละกันนะ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมา test TNT นะครับ ทั้งหมด เก้า เก้า สอง สิบแปด ก็สาม เจ็ด ก็สี่ สาม สิบหก สามสิบห้า อันนะครับ ลบอันนี้ไปหนึ่งอันเนาะ โดยเริ่มจากตัวของ basic กันเลยดีกว่า นี่เราเราเจอ spot ละ นี่นะครับ อันนี้ชื่อว่า TNT คูณห้า น่าจะเป็น TNT ห้า อันนะ ไหนลองจุดสิ อู้ก็คือเป็น TNT ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็น TNT ที่แบบว่าแยกออกมาเป็น ห้า อันนะ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็น TNT แบบว่าระเบิดแรงกว่าเดิม ห้า เท่าอะไรประมาณนี้มั้ง แล้วก็มาดูอันนี้เลย TNT คูณ ยี่สิบ เพื่อความมันนะ ผมปรับ game mode เลยว่า ปรับเป็นตัวของ Survival อ่าได้แบบดูความแรงของระเบิดนะครับ นี่โอ้ถือว่าแรงมากๆเลยนะสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหพื้นที่นี่คือแบบว่าเฮ้ยพึ่ง พื้นที่นี่คือแบบว่าหายไปหมดเลยนะครับ ในระยะแบบว่ารัศมีที่กว้างมากๆเฮ้ยพึ่งพึ่งพึ่งต่อมาก็จะเป็นตัวของ TNT คูณหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือแรงกว่าเดิมร้อยเท่า เดี๋ยวหาจุดดีๆแล้วกัน วางบนต้นไม้เลยแล้วกัน จะได้เห็นความแรงนะครับเลือดเหลือหนึ่งนะ ก็คือเหมือนเราไม่ได้รับ damage จากการระเบิดนะครับ งั้นผม set game mode game mode กลับไปเหมือนเดิมดีกว่า อ่ะครีเอทีฟเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็น TNT คูณหนึ่งร้อยนะครับอย่างกับระเบิดนิวเคลียร์ ถ้าเราเทียบกันเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นคูณยี่สิบ แล้วอันนี้เป็นคูณหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือใหญ่มาก อันนี้เป็นหนักกว่าเดิมนะครับ น่าจะเยอะที่สุดแล้วก็คือคูณห้าร้อยนะครับ คูณห้าร้อยไหนดูสิ ผมจุดแบบจุดเดิมเลยนะ ตรงกลางระหว่างสองหลุมมันมันนานจริงๆนะเนี่ยโอ้ปิวโอ้เป็นระเบิดที่แบบว่าโคตรใหญ่นะ แล้วก็เจาะลงไปข้างล่างด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นถ้ำหรือว่ามันโดนระเบิดนะ ต่อไปจะเป็นตัวของ Cobblestone House นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าให้ผมเดานะ มันน่าจะระเบิดออกมาแล้วกลายเป็นบ้าน เป็นบ้าน Cobblestone หรือเปล่า ลองดูสิ <laughs> ระเบิดออกมากลายเป็นบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสิ เป็นยังไง อ๋อ ก็มีแค่ crafting table โง่ๆหนึ่งอัน แล้วก็เป็น อืม เป็นหินทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับคนที่ขี้เกียจสร้างบ้านเราก็ใช้นี้แทน ใช้ตัวระเบิดอันนี้แทนได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Wood House TNT ก็น่าจะเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะระเบิดออกมาเป็นบ้าน อ่า เป็นบ้านไม้ อ่า ก็สวยกว่าเดิมนิดนึงนะครับ สวยกว่าเดิม สวยกว่าเดิมเยอะเลยแหละ เอาจริงๆ อ่า มีพรมแล้วก็มีกล่อง มี furnace มี crafting table ด้วยนะครับ ก็คือมีของข้างในเนี่ยเยอะกว่าเดิมเนาะ ทีนี้มาดูตัวของ brick house อันนี้เป็นบ้านอิฐ บ้านอิฐนี่น่าจะ น่าจะดูดีสุดนะ น่าจะสวยสุด แล้วก็น่าจะมีของข้างในเนี่ยเยอะกว่าอันอื่นด้วยนะครับ อ่า brick house โอ้โห คือบ้านนี่อลังการมาก มีกล่องให้นะครับ สองกล่อง มี furnace ให้สามอัน แล้วก็มีตัว crafting table หนึ่งอันนะครับ ข้างล่างนี่ก็มีปูพรมให้เนาะ แล้วก็อิฐครับ บ้านไม่มีชั้นใต้ดินนะ ทั้งสามอันเลยนะครับ ต่อไปเป็น digging TNT dig เนี่ยก็แปลว่าขุดนะครับ dig แปลว่าขุด digging TNT เนี่ยก็แสดงว่ามันน่าจะขุดลงไปด้านล่างนะ อุ๊ย ฮะ โอ้โห ก็คือระเบิดมาจนถึงชั้นแบบล่างๆเลยนะครับ แต่มันยังล่างได้มากกว่านี้อีกนะ ลองอีกอันสิ อ่า ขุด โอ้โห ลงไปข้างล่างแบบลึก ลึกมากนะครับ อันนี้สุดละ สุดระยะแล้วปะ อ่า bedrock นะครับ ไปถึง bedrock เลย เรียกได้ว่าโคตรลึก เป็นระเบิดที่เอาไว้สำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจขุดลงไปข้างล่างนะครับ แต่ว่ามันขุดลงแค่บล็อกเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะใช้ให้ดีเนี่ย มันต้องขุด ต้องขุดแบบว่า สามคูณสามนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบลึกๆอย่างนี้เลย ให้เราลงไปแบบหาทงหาถ้ำอะไรพวกนี้ได้นะครับ สำหรับตัวของ Digging TNT หรือว่าระเบิดขุดนั่นเอง โอเค ต่อไปก็คือตัวของ Drill Drilling TNT นะครับ หรือว่า มันก็น่าจะขุดเหมือนกันนะ Drilling TNT เดี๋ยวลองขุดอันนึงดูก่อน Dig เนี่ยก็คือขุดนะครับ ส่วน Drill เนี่ยจะเป็น อ่า Drill เนี่ยก็จะเหมือนกับการใช้เครื่องมือเนาะ มันน่าจะต้องคราฟยากกว่านะครับ อ่า ก็จะใหญ่กว่า เอาลงมาถึงถ้ำเลย ก็ไว้สำหรับคนที่แบบขี้เกียจขุดลงมา เพราะมันใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ Drilling TNT ในการขุด แล้วก็หาแร่หาอะไรพวกนี้ มีประสิทธิภาพมากกว่าตัวของ Digging TNT เมื่อกี้เยอะเลยนะ ก็คือคราฟอันเนี้ยน่าจะคุ้มกว่าเยอะนะครับ ต่อไปเป็นตัวของ Sphere TNT Sphere นี่ก็คือวงกลมนะครับ ไม่ใช่วงกลมแต่เขาเรียกว่าทรงกลมนะครับ ทรงกลม สำหรับใครที่เรียนคณิตศาสตร์ถึงพวกรูปเรขาคณิตแล้วอะไรพวกนี้ก็จะเจอนะครับ ทรงกลม อ่า ก็คือระเบิดเป็นวงกลมนั่นเอง ง่ายๆเลยนะครับ ตามชื่อตัวของ Sphere TNT นั่นเอง หรือหรือว่าเป็น TNT วงกลมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ float floating island floating island เนี่ยก็คือเกาะลอยฟ้านะครับ แสดงว่าถ้าหากว่าเราจุดเนี่ย มันจะเกิดเป็นตัวของเกาะลอยฟ้า ให้ผมเดานะ โอ้ อ่า ใช่นะครับ ดู เป็นเกาะแบบ เป็นเกาะแบบกลมๆเลยนะ เหมือนกับ อืม เหมือนกับโลกหรือว่าอะไรพวกนี้เลยนะครับ ใครที่อยากสร้างบ้านข้างบนบนฟ้าอะไรพวกนี้นะ เกาะลอยฟ้าก็ใช้ตัวของ floating island TNT ตัวนี้นะครับ ในการสร้าง อ่า เกาะของตัวเองขึ้นมาได้เลย ต่อไปเป็น Ocean TNT Ocean เนี่ยก็แปลว่าทะเลนะครับ Ocean แปลว่าทะเล TNT ก็เป็นตัวของระเบิดนะครับ ผมสงสัยเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงตัวนี้ โอ้ ก็คือ จำลองชีวิตน้ำท่วมในไทยนะครับ อันนี้ พอระเบิดออกมาปุ๊บกลายเป็นน้ำ เออมันก็มันก็สวยดีนะ มันเหมือนกับเราแบบเที่ยวคลองเที่ยวอะไรพวกนี้เลยนะครับ เพราะปกติน้ำมันจะเป็นแบบ ในทะเลเนาะใน Minecraft แต่อันนี้ก็แบบว่าเออมันมันสวยไปอีกแบบนะ สวยสวยมากเลยอันนี้ อุ้ยหมู่บ้าน ต่อไปเป็นตัวของไฟ TNT TNT ไฟนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง อืม เรามีชาวบ้านอยู่ตรงนี้พอดีเลย <laughs> ชาวบ้านแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ เอาละ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ชาวนานี้ก็ไม่สนใจอะไรนะครับ ทำนาเหมือนเดิม ต่อไปเป็น Hellfire TNT Hellfire TNT ก็คือไฟนรก TNT นะครับ ลองดูกัน โอ้มีมีแก๊สมาเกิดตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเหมือนกับนรกนะ เป็นเหมือนนรกมาบุกบนโลกเลยนะครับ ตามชื่อ Hellfire เลย แล้วก็ส่วนของบ้านที่มันเป็นหินเป็นไม้นี่ก็คือกลายเป็นตัวของ Nether หมดเลยนะครับ Nether Rock หมดเลย เอ๊ะมันเรียกว่า Nether Rock หรือเปล่าวะ อัน Netherrack นะครับ Netherrack Snow TNT อาจจะมี TNT ไฟ มี TNT ไฟนรกไปแล้ว แล้วก็มาดู TNT ในตัวของ Snow นะครับ หรือว่าที่เป็นหิมะนั่นเอง เอ๊ะ อันนี้ อันนี้ดูกระจอกนะ อันนี้ดูกระจอกมากเลย ถ้าเทียบกับอันอื่นที่ผ่านมานะครับ ก็แค่มีหิมะปกคลุมแค่นั้น ต่อไปเป็น Freeze TNT Freeze ก็คือการแช่แข็งนะครับ มันจะมีความรู้สึกเย็นมากกว่าตัวของ Snow อ่า อันนี้ก็คือ Freeze ปุ๊บก็กลายเป็นบล็อกน้ำแข็ง โอ้โห มันลึกมากเลยเนี่ย ก็คือรัศมีเนี่ย ไกลมากๆเลยนะครับ บล็อกทุกอย่างก็น่าจะกลายเป็นน้ำแข็งหมดนะ ในระยะนี้ เดี๋ยวผมลองลองลองจุดอีกอันดิ ถ้าจุดในบ้านบ้านจะกลายเป็นน้ำแข็งไหม อ่ากลายเป็นน้ำแข็งหมดนะครับ โดนอะไรอันนั้นก็กลายเป็นน้ำแข็งทุกอย่างนะครับสำหรับตัวของ Freezing TNT ต่อไปเป็นตัวของ Vaporize TNT Vaporize เนี่ยก็คือการระเหยนะครับ เหมือนเวลาเราเอาน้ำไปวางตาม เอาน้ำไปเทใส่ถนนหรือเทใส่อะไรที่มันร้อนๆนะครับ มันจะระเหยกลายเป็นไอ ก็คือตัวของ Vaporize นี่แหละ มาดูกันโอ้มีเอฟเฟกต์ควันนี้ด้วยนะ เป็นเหมือนกับระเหยหรือเปล่า อ้าว what ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย หรือว่า Vaporize เนี่ยมันน่าจะต้องเอาไปวางกับน้ำนะ ผมผมเดานะ ลองเดี๋ยวลอง อ่า Vaporize ก็จริงด้วยนะครับ เป็นตามชื่อมันเลย ก็คือการระเหยของน้ำเนาะสำหรับ Vaporize ต่อไปเป็น Gravity TNT Gravity TNT ก็คือแรงโน้มถ่วง TNT แรงโน้มถ่วง ขอดูหน่อยดิ เฮ้ย what เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่ แบะ เอือ แล้วทำไมเราไม่เห็นโดนผลอะไรเลยวะ หรือว่ามัน มันให้โดนแค่คนอื่นวะเดี๋ยวขอขอลองตรงนี้ดิ ดูดม้าไป ดูดม้า อืม ไม่ดีนะครับ ช่องนี้ ดูดม้า หยอกหยอกหยอก เอือ แล้วทำไมแค่บางตัวมันเด้งขึ้นไปสองรอบวะ มา อ่า ก็เป็นตัวของ Gravity TNT นะ เป็นแรงดึงดูดนะครับ ต่อไปเป็น Lightning TNT ว้าว โคตรโหด โคตรแรง อลังการมากนะอันนี้ ถ้าเราเอามัน ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว โคตรเท่นะครับสำหรับตัวของ Lightning TNT อันนี้นี่ผมชอบที่สุดเลย ตัวนี้ตั้งแต่เราลองกันมานะ ต่อไปเป็น Cubic TNT ฮะ แค่เนี้ย อีก TNT ก็คือระเบิดเป็นเหลี่ยมแค่นั้นนะครับ เจ็ดคูณเจ็ด อ่า สมีเจ็ดคูณเจ็ดแค่นั้น ไม่มี ไม่มีอะไรนอกจากนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็น floating TNT floating ก็แปลว่าลอยนะ น่าจะคล้ายๆกับไอ้เกาะลอยฟ้า What? โอ้โห คือมัน โอ้โหคือมันมันแรงมากสำหรับตัวของ floating TNT ก็คือเมื่อกี้เราเป็นเกาะลอยฟ้าเนาะแต่เนี้ยมันค่อยๆลอยขึ้นไปครับ แล้วก็ระเบิดน่าจะแรงมากเลยนะ เดี๋ยวผมขอลองบินดูสิ โอ้โคตรแรงครับ อันนี้น่าจะแรงที่สุดเลยนะสำหรับ floating TNT มันรัศมีมันแบบว่ากว้างมากเลยนะครับ ถ้าเราลองมา ต่อไปจะเป็นตัวของ TNT Firework Firework นี่ก็คือพวกพลุนะครับ ลอยแกะ What? เท่มาก อันนี้ อันนี้ อันนี้เท่มาก อันนี้ผมชอบมากนะครับ TNT Firework เดี๋ยวขอลองวางเยอะๆดิ ลอยไปแล้วโอ้แหลกแหลกแหลกมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห ที ทีลอยไปลอยมา เหลือแต่ซากครับ เหลือแต่ซาก โหดมากอันนี้ TNT Firework คือเหมือนกับพลุอย่างเงี้ยเนาะ แต่แบบว่าแทนที่จะแตกเป็นไฟพลุก็แตกเป็น TNT อีกทีนึงนะครับ ต่อไปเป็น Sand Firework น่าจะคล้ายๆกันนะ อ่า น่าจะคล้ายๆกันผมว่า โอ้อันนี้ระเบิดมาเป็น sand นะครับ หรือว่าระเบิดมาเป็นทรายนั่นเอง ต่อไป Arrow TNT เฮ้ยนี่ผมว่าเราต้องวางตรงนี้วะอันเนี้ยอ่าชอบมาก ไม่มี ไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะใช่ไหม ไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะครับ จากระเบิดลูกเมื่อกี้นี้ โคตรกาก คือโคตรนาน โอ้โห เป็นแบบธรรมดาเนี่ยแป๊บเดียวเราก็วิ่งหนีทันแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้มันจะนานมาทำไมนะ Flat TNT TNT แบบเรียบ อ่าเอาไว้สำหรับคนแบบสายขี้เกียจนะ อยากจะเคลียร์ทางให้มันแบบว่าเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาจุดตัวของ Flat TNT ได้ ผม ผมลองจุดตรงนี้ก่อน อ่า ก็คือเคลียร์แล้วแบบว่า โอ้โห คือแบบว่าสร้างบงสร้างบ้านสร้างฐานสร้างอะไรเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แค่เอาตัวนี้มาวางเท่านั้น แป๊บนึงนะ ผมใส่วะ อ่า มันก็แค่เคลียร์ที่ให้นะครับ โอ้โห ดีเลย อันนี้ต้องเก็บไปนะ ไว้เคลียร์ที่ ต่อไปเป็นตัวของ mining flat นะครับ หรือว่าการขุดแบบเรียบเหรอ การขุดแบบเรียบ จะเป็นยังไงมาดูครับ โอ้อ๋อ มันเอาไว้สำหรับคนที่แบบลงเหมืองอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู ก็คือเราลงเหมืองไปแล้วเราหาแร่อะไรพวกนี้นะครับ อ่า แล้วเวลาลงเหมืองนี่มันมืดใช่ไหม เราก็ใช้ตัวของ mining flat เนี่ยได้เลย อ่า แล้วมันก็จะแบบว่ามีพวกคบพงคบเพลิงอะไรให้ อ่า เรียบร้อย โอ้โห มีแร่ด้วยครับ แต่ข้อเสียมันอย่างนี้เนี่ย โดนน้ำ อ่า นี่แร่ แร่ก็จะ drop ให้เราด้วย โอ้โห โคตรดีอันนี้ ใครเอาไปเล่นนี่คือได้ใช้จริงแน่นอนนะ สำหรับ mining flat ตัวนี้นะครับ โอ้ดีมากเลยอะ สบาย ต่อไปเป็น compact TNT อะไรวะ เสียงอะไรวะ compact TNT นะครับ compact ก็คือพกพาง่าย พกพาสะดวกอะไรพวกนี้นะ โอเค ลองวางกันเลย โอ้อะ แล้วมันก็จะจุดไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่า อ่า อ่า ก็คือขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จุดต่อไปสำหรับ compact TNT ต่อไป Animal TNT TNT สัตว์เหรอ เดี๋ยวขอลองดิ อุ้ย เชี่ยตกใจ ผมมีซอมบี้ยักษ์ออกมาด้วยนะครับ โอ้โห สิงสาราสัตว์นี่คือเยอะ แล้วก็มีซอมบี้ยักษ์ออกมาสองตัวด้วยนะครับ เอ๊ะ อย่าบอกว่าซอมบี้ยักษ์แพ้โกเรมโง่ๆ ซอมบี้ยักษ์แพ้แพ้โกเรมโง่ๆครับท่านผู้ชม โกเลมแม่งโหดมาก ได้ครับทุกคน ให้ให้เขานวลไปให้นวลไปนะครับ ดูต่อไปดีกว่า Meteor TNT Meteor ก็คืออุกกาบาตนะเราจุดแม่งตรงนี้แหละ อ้าว อ๋อ นี่ Meteor มาแล้ว ปิ้ว โอ้ ก็คือ โอ้โห โคตรโหดอันนี้ เป็นอุกกาบาตแบบเหมือนอุกกาบาตจริงๆเลยนะ ก็คือเป็นหลุมนะครับ แล้วก็ติดฟงติดไฟพวกนี้ด้วย มันเท่มากเลย ขอขอลองดูอีกรอบนึงสิ อ้าว อ้าว วู้ฮู้ ปุ่ม อ่าโอ้โห คือโคตรสว่าง โคตรอลังการนะ ใครอยากขุดเหมืองก็ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะติดไฟนิดนึง ต่อไปเป็นตัวของ Spiral TNT Spiral นี่ก็คือแบบเป็นกาบหอยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ โคตรเท่ โคตรเท่นะครับ ก็คือหมุนนะ เป็นแบบหมุน แล้วก็โยน TNT ไปรอบๆนะครับ ลองดูลองดู ดูจากมุมนี้แล้วกัน อ๋อ โคตรเท่ เป็นแบบก้นหอยอะไรอย่างนี้เหรอ อืม เท่มาก เท่มาก Erupting TNT Erupt นี่ก็คือการปะทุของภูเขาไฟนะครับ โอ้ โคตรสวย โคตรเท่ น่าจะคล้ายๆกับตัวภูเขาไฟปะทุอะไรพวกนี้นะ นี่ผมเห็นอันนี้แหละ ขอดูนี่หน่อย Grove Grove นี่ผมไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไรนะครับ ต้องไปลองลองลุ้นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ Grove TNT จัดไปบนบ้าน Pillager นี่แหละ What? โอ้ ก็คือแบบว่า <laughs> สำหรับคนขี้เกียจปลูกป่านะครับ ดูข้างในซิเป็นไง เฮ้ย ชั้นนี้รอด แต่ชั้นข้างบนนี่คือกลายเป็นป่าไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปจุดในที่โล่งๆดีกว่า ว่ามันเป็นไง จุดข้าง creeper เนี่ยเขียวๆเหมือนกัน โอ้ โอ้กลายเป็นป่าหมดเลยนะครับ เป็นป่าที่แบบว่าหนาแน่นมากๆนะ เดินเข้าไม่น่าได้นะเนี่ย ไม่เข้าได้อยู่ เหมือนแบบเขาวงกตหรืออะไรอย่างนี้เลยนะ เอาไว้สำหรับคนที่แบบอยากทำสวนนะครับ ต่อไปเป็น Ender TNT น่าจะวาร์ปได้หรือเปล่าอันนี้ ฮะ What มันมันเกี่ยวอะไรกับ Ender วะเนี่ย เหมือนมันแค่ผลัก เหมือนมันแค่ผลักเราออกนะ เดี๋ยวผมลอง ไปตรงนี้ดู เอ๊ะซอมบี้มันขวาง ลองดูว่าซอมบี้จะปลิวไหม อ่า ปลิวนะครับ อืม แค่ปลิวนะ ซอมบี้ไม่ตายด้วยนะครับ อันนี้ดูดูกากมากเลย Ender TNT มาดูตัวของ Meteor Shower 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 คืออาบน้ำนะ เหมือนอาบ อาบอุกกาบาตนี้เหรอ โอ้ โหโคตรเท่ เออเป็นแบบอุกกาบาตตกแบบเยอะๆ โอ้โห นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ เยอะมาก ก็คือป่านี้แบบลุกไหม้เป็นไฟนะครับ ไกลมากเลยครับ เอาไว้แบบเวลาเราแบบไม่อยากเล่นเซฟไหนแล้ว แล้วก็ใช้เนี่ยแหละจุด นี่มันยังไม่ยังไม่หมดอีกนะ โอ้โห โคตรสวย โคตรเท่ โคตรเท่ครับ อันนี้ ดูดู สวยมากอันนี้ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมจะจบคลิปด้วยการระเบิด TNT ทั้งหมดที่เราได้ลองมาในคลิปนี้ โดยจะเริ่มจุดจากตัวของ TNT ธรรมดาก่อนนะครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้โห กระเด็น โอ้โห โอ้แหลกแหลกแหลก แหลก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  อลังการมาก อันนี้ก็คืออุกกาบาตนะฮะตกน้ำสุดเลยเกาะลอยฟ้าของเราก็เรียบร้อยนะครับพังยับ เป็นลงไปหลุมข้างล่างเลยนะมีตัวของ TNT ที่เป็นน้ำด้วยนะครับมันก็เลยมีน้ำขึ้นมาสู่ตรงนี้เนาะ โอ้ ผมเห็นอะไรข้างล่างวะ นี่เป็นปลาหมึกเรืองแสงอยู่ตรงนี้ด้วย สวยงามครับสวยงาม โอ้โห ลอยนะครับกลายเป็นเพลิงนรกนะครับเหมือนตกนรกอะไรพวกนี้เลยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมจะได้ทำต่อเนาะเพราะว่าเรามี TNT อีกเยอะเลยนะครับที่ยังไม่ได้ test ก็ไว้มา test กันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ